ครับ เชิญนักกีฬาหมายเลขแปดยุรนันท์นกแก้วสังกัดมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรียกครั้งที่หนึ่ง คนต่อไปหมายเลขห้าโปรดเตรียมตัวคนต่อไปหมายเลขหนึ่งโปรดเตรียมตัวครับ ไม่ผ่านครับ เรียกนักกีฬาหมายเลขหนึ่ง อนันต์เงา เงาสน สังกัดมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตสุพรรณบุรียกครั้งที่สองคนต่อไปหมายเลขแปดโปรดเตรียมตัวครับ
ทีเดียว
และงานนี้ตอนนี้ มีสถิตินำเพื่อนไปเยอะแล้วนะครับก็มาทำสถิติเพิ่มเรื่อยๆนะครับ
ไม่เล่นดิเอาหน่อยทีเดียว เปิดยืดเยอะ ไป
ผ่านครับ เสียงผู้สอนไม่ให้คุณนะครับน่าจะเป็นพี่มะนาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ เด็กนักกีฬาหมายเลขแปดยุรนันท์นกแก้วสังกัดมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชลบุรียกครั้งที่สอง คนต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดโปรดเตรียมตัวครับ
อ้าว